ข้าเคยคิดมาเสมอว่าปัญหาของข้าไม่ใช่ที่ดวงตาคู่นี้ จนเมื่อเหตุการณ์ครั้งนั้นได้มาเยือน การอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าที่มีแต่พายุหิมะทำให้ข้าตระหนักได้ว่าข้านั้นไร้ประโยชน์เพียงใด ผู้ใดกัน ท่านพี่
ลำบากข้าจริง ๆ
ทั้งที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุข แต่ทว่า
เมืองเราเป็นอะไร เหตุใดภัยธรรมชาติถึงเยอะมากมายเช่นนี้ ส่งคนไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เหตุการณ์ครานั้น เมืองก็เกิดแต่ภัยพิบัติ ท่านพ่อทรงล้มป่วย คงถึงคราวของข้าแล้วล่ะ เอาล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Prophecia